การใช้งานและบำรุงรักษาแบตเตอรี่สำหรับโดรนการเกษตร ดี เจ ไอ Agras นำเข้าและจัดจำหน่ายโดย คูโบต้า เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งานโดรนการเกษตร โปรดศึกษาและปฏิบัติตามคู่มือการบำรุงรักษา การใช้งาน คำนึงถึงคำเตือน ข้อควรระวัง ความปลอดภัยต่างๆทุกครั้ง เพื่อป้องกันความเสียหาย หรือได้รับบาดเจ็บจากการใช้งานที่ไม่ถูกต้อง ตรวจเช็คแบตเตอรี่ก่อนใช้งาน หนึ่ง ตรวจเช็คสภาพโดยรวมของแบตเตอรี่ด้วยสายตา ว่าอยู่ในสภาพดีไม่ชำรุดเสียหาย สอง ตรวจเช็คความสึกหรอของขั้วแบตเตอรี่ หากพบขั้วแบตเตอรี่สึกหรอ ให้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ทันที การบำรุงรักษาแบตเตอรี่ ตรวจเช็คความสะอาดของขั้วแบตเตอรี่จะต้องไม่มีสิ่งสกปรก หากมีสิ่งสกปรก ให้ทำความสะอาดที่ขั้วแบตเตอรี่ โดยนำสำลีก้านจุ่มแอลกอฮอล์และทำความสะอาดที่ขั้วแบตเตอรี่ คำเตือน ห้ามนำน้ำมาล้างแบตเตอรี่โดยตรง ให้ผู้ใช้นำผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดที่แบตเตอรี่ เมื่อแบตเตอรี่ครบรอบการทำงานทุก หนึ่งร้อยแปดสิบ รอบครั้งชาร์จ ให้ผู้ใช้งานตรวจสอบความผิดปกติของเซลล์แบตเตอรี่ โดยสามารถตรวจสอบได้ที่รีโมทคอนโทรล หากพบว่าเกิดความผิดปกติของเซลล์แบตเตอรี่ เช่น เซลล์ใดเซลล์หนึ่งหายไป หรือกระแสไฟที่ถูกจ่ายออกไปผิดปกติ ให้ติดต่อตัวแทนจำหน่ายสยามคูโบต้า หรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด ตรวจสอบไฟสถานะของแบตเตอรี่ สังเกตไฟสถานะ และตรวจสอบสัญญาณไฟแจ้งเตือนความผิดปกติของแบตเตอรี่ กดปุ่มเปิด ปิดที่แบตเตอรี่ เพื่อตรวจสอบระดับแบตเตอรี่ปัจจุบัน ขณะบิน หากเกิดการแจ้งเตือนความผิดปกติ หรือแจ้งเตือนแบตเตอรี่ต่ำ ให้นำโดรนบินไปยังพื้นที่ปลอดภัย และลงจอดให้เร็วที่สุด หลังจากมอเตอร์หยุดทำงานสนิทแล้ว ให้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ แล้วจึงเริ่มทำการบินใหม่ การชาร์จแบตเตอรี่ ควรพักแบตเตอรี่ไว้เพื่อคลายความร้อนอย่างน้อย สิบ นาที เพื่อป้องกันการเกิดความร้อนสะสมในแบตเตอรี่ และทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็ว และเว้นระยะห่าง สามสิบ เซนติเมตร ระหว่างแบตเตอรี่และสายชาร์จแบตเตอรี่ เพื่อหลีกเลี่ยงความร้อนที่มากเกินไป และหลีกเลี่ยงความร้อนในระหว่างการชาร์จ ข้อสำคัญ กรณีชาร์จแบตเตอรี่ไว้ด้วยไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ให้ใช้หม้อแปลงด้านล่างเท่านั้น เพื่อป้องกันความร้อนที่อาจเกิดขึ้นในขณะที่ชาร์จแบตเตอรี่ และห้ามเก็บแบตเตอรี่ไว้ในบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า ลบยี่สิบ องศาเซลเซียส และสูงกว่า สี่สิบห้า องศาเซลเซียส ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายสยามคูโบต้า หรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ โทร ศูนย์สอง ศูนย์สองเก้า หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต